วันนี้เราจะไป มาแต่นาเด้อ
มาแต่นา มาเฮ็ดคอกหมูดำ เดี๋ยวคันจับได้แล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ อันนี้มาเฮ็ดคอกมันนะคะ
มีสาน้ำนำ
โอ้ย นี่เบิ่งน้ำกำลังเต็มสาเลยบ่ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องวะ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องแจ๊ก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  เออ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องแจ๊ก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 อยู่ เห็นบ่ โอ้ย โอ้ย นี่เบิ่งผักปอด มาเบิ่งผักปอด มาเบิ่งผักปอด ผักปอดเฮาบักหลายนี่ นี่ โอ้ย เบิ่ง
มันได้เรื่องมาก
นั่นแหละ ไปพาพี่น้องไปเบิ่งให้ผักปอด
แม่เกิด
เอ้ย นั่นเบิ่งผักปอดเด้อค่ะพี่น้อง ผักปอดนี่เอามาลงไว้เด้อค่ะ
แม่
นี่เอาไว้เป็นอาหารปลาเด้อค่ะพี่น้อง ปลากินดีเด้อนี่ พุ้นเต็มอยู่ฝั่งพุ้นก็หลาย นี่ค่ะผักปอด
แม่ก็ไผ่
ธรรมชาติเด้อค่ะ
นี่ก็ไผ่
มอง ได้ยินเสียงเขียดเสียงกบ กบกบกบ เออ นี่ผักปอด เอามาปล่อยไว้แต่ดุนละ ไป ไป ไปต่อ
เกือบใครจะบูฮู
เอา เอา มา
มา เกือบใครจะบูฮู
มา มา เสียงเขียดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ธรรมชาติบ้านนอกค่ะ เสียงเขียดเสียงกบฮ้องเก็บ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 อยู่
ทุกคน ให้เกิบน้ำมัน เสียงเกิบอยู่ตาหน้า แม่ก็แลนนะติ โอ้ย
ผักปอดเด้อค่ะพี่น้องนี่ ปลานี่มากคักเด้อนี่ นี่ปลานิลมากคักนี่ เพิ่นกำลังเอามาขยายเด้อค่ะ หลายแฮง นี่ ขายได้เด้อค่ะ ขายได้ผักปอดเดี๋ยวนี้ขายได้ ถ้ามันหลายก็แบ่งขายให้พี่น้องเอาไปเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดหยัง เอาไปให้อาหารปลา ปลานิลก็ได้ นี่เด้อจ้ะ นี่เด้อค่ะ ไฮ่นา บ้านนอกธรรมชาติจริงๆ ได้ยินเสียงกบเขียดฮ้องนะคะพี่น้อง โอ้ นี่ธรรมชาติอีหลี จ้า นี่น้องปีใหม่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้
สองกล้องนี้เราจะขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ